แน่ดนึงนะเมืี้เราก็มีน้ำตาตกอยู่แตบางทีเวลาที่ลูกถามอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวอะไรแต่ว่าอย่างที่บอกคือคพยายามไม่ให้เขาขาดถึงแม้ว่าเราอาจจะต้องพลาดการทํางานพลาดโอกาสดีๆอะไรไปหลายๆอย่างในชีวิตแต่รู้สึกว่าสิ่งที่ไม่อยากพลาดเลยคือลูกคือเมื่มาบอกกับดิสนี่ตั้งแต่พอเขาเริ่มรู้เรื่องเลยใช่ไหมคะตอนแรกที่บอกว่าบ้านพังอะไรไปแล้วแต่ตอนหลังเขาโตคือโต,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 ตขึ้นเนี่ยเขารู้แล้วเขาบอกดิสรู้แล้วคาว่าบ้านพังของหมอนี้คือแบบปะป๊ากำลังมีเลิกกัน ไม่ใช่ว่าบ้านพังอย่างที่มันมันีบอกหลอกเลรอยนะ่างเงี้ยมันคือการเลิกกันใช่ไหมไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเขาอ่ะก็ค่อยๆรับได้เพราะว่าเราค่อยๆให้เขาได้ึมับเข้าไปแล้วเราก็ใช้ความรักจากทั้งสองฝ่ายคือรุ่มไปน่้จะแบ่งกันว่าเปิดเทอมอยู่รุ่มร้อยเปอร์เซ็นต์ิดเทอมพ่อไปแบ่งกันไปเลยปิดเทอมก็เธอไปสักสองอาทิตย์และที่เหลืออยู่รุ้มอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าบางทีแบบถ้ามต้องไปทำงานต่างจังหวัด มีไปทริปไปต่างประเทศบ้างเงี้ยเราก็ให้พ่อเขามปอยู่กันทุกที่กรุงเทพอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องสลับกันเพื่อให้เขารู้สึกไม่ขาดขาวเดิน่าวเนาะเรื่องที่ก่อนหน้านี้เห็นได้ข่าวว่าเราอะได้เสียบแทนเอยบันวาและทีเนี้ยก็จต่ใจมามาก็กลายเป็นแจมมานซิล่าเราเลยอยากรูว่ามีผลที่มีการเปลี่ยนตัวหรือมีการเปลี่ยนแปลงเกิดจากอะไรเออถ้าพยนใช่ไหมคะตอนนั้นก็ เอ๊เขาถ่ายไปยังคะตอนนี้เอาไปกล้องไปแล้วโอเคก็คือได้รับการท้าทามจริงค er ่ะก็เขาก็มีการติดต่อมาว่าเออจะมีหนักเรื่องนี้แล้วก็เป็นบทที่เปิ้ยเล่นใช่ไหมคะก็มีการติดต่อมาจริงๆค่ะแต่ว่าตอนนั้นอ่ะเราก็ได้พูดคุยถึงเรื่องของของบทอย่างเงี้ยค่ะว่าบทมันมันเป็นยังไงมันเป็นอะไรแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะก็ได้มีคัดคุยกันแต่ว่าทีนี้น่ะ เ,เหมือนว่าเขาไม่ได้ส่งมาบทให้เราอ่านนะคะแล้วมันเป็นการพูดคุยแค่ปากเปล่าเฉยๆนีแล้วซุ้มเองก็รู้สึกว่าอุ้มไม่ค่อยสบายใจที่จะรับเพราะว่าเรายังไม่ได้ศึกษาบทเรายังไม่ได้รู้ถึงคาแรคเตอร์ของตัวละครเราไม่ได้รู้ถึงเหตุที่มาที่ไปที่ทําไมถึงต้องมีเลิฟซีนหรือต้องมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากรู้รายละเอียดของหนังก,ก่อนก่อนที่เราจะทํางานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะซึ่งตอนนั้นก็ไม่เมไม่ได,ไได้ได้รับบทมามีกนการคแค่โทรมาเล่าให้ฟังแล้วคือ ให้พุ้มให้คําตอบเดี๋ยวนั้นเลยซึ่งอุ้มก็ไม่สามารถที่จะรับได้แบบทันทีทันใดหแบบว่าตัววันนี้พุ่งนี้ต้องแคอน,นเฟิร์มอะไรอเงี้ยค่ะเราก็ได้มีการปรึกษากับพี่ผู้จัดการอะไรเงี้ยค่ะซึ่งพออุ้มมาให้เขาเล่าถึงในส่วนของเรื่ซีนอเงียให้เราฟังแล้วก็รู้สึกว่าคือตัวเองอะ อย่างที่บอกเราคาแรคเตอร์เราค่อนข้างจะเปลี่ยนไปแล้วเนาะตอนนี้เราก็แบบ42แล้วอุ้มมาทําสังมูงแล้วด้วยรุ้มมาแบบว่าในเรื่องของบูชาองค์พระแม่ทําเทวะลายด้วยอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเราเองก็ไม่ค่อยได้ถ่ายเซ็กซี่ไม่ค่อยได้ได้เล่นหนักอะไรที่เป็นเซ็กซี่แล้วแต่ก็ต้องขอบคุณนะคะที่นึกถึงอุ้มแล้วก็รู้สึกเออโอเคอุ้มยังมีความเซ็กซี่อยู่ยังสามารถที่จะเล่นบทเซ็กซี่ได้แต่แค่รู้สึกว่าตัวเราเองอ่ะจ,จะวัยอาจจะไม่เหมาะแล้วแล้วก็ด้วยความที่น้อง Disney ดิสนีย์ด้วย เนาะเราก็โอเคผลง,งานเก่าๆอ่ะเราเล่าให้เขาฟังได้นั่นคือสมัยแม่แบบสาวๆนะแม่เคยทางานแบบนี้เราเล่าให้เขาฟังได้ต่อตอนนี้มันอยู่ในวัยที่เขารู้เรื่องหมดแล้วเขาเข้าใจทุกอย่างหมดแล้วเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเราก็คงไม่สบายใจถ้าเกิดว่าเราไปรับฉากที่มันมีแบบเลือกซีนหรือหวางมากๆเลยขนาดนั้นนะคะแล้วการเป็นพิเสธไปตอนแรกมีปัญหายอย่างแบบว่าด้วยความเข้าใจกันอย่างเป็นอย่างดีใันทั้งสองฝ่าย จริงๆอุ้มก็ไม่ได้คุยเป็นการส่วนตัวกับทางทีมงานเท่าไหร่นะคะก็แค่แค่เหมือนคุยผ่านพี่ผู้จัดก,การไปอะไรเงี้ยค่ะพี่ผู้จัดการไปบอกอะไรเงี้ยค่ะซึ่งก็เขาก็ไม่ได้ไม่ได้ฟินแบบอะไรกลับมาะคะ่ะเขาก็แค่แบบว่าโอเคถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยค่ะแสดงว่าเราก็นึกว่าแบบเออก็การเป็นเสียทั้งนั้นก็ไม่น่าจะมีความรู้สึกที่แบบว่า ไม่เข้าใจกันตรงไหนหรืออะไรกันใช่ไหมตู้ไม่มีปัญหานะคะตู้ไม่เคยมีปัญหากับใครอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครจะไม่โอเคไม่พอใจที่แบบเราไม่รับเปือนันี้มันก็เป็นสิทธิ์ที่เขาจะไม่พอใจอะไรก็ได้อะไรเงี้ยคะ่ะ mm hmm. เพราะว่าทุกอย่างมันคือมันเป็นการเร่งรีบแต่ก็รู้สึกว่ามันไม่แฟร์สำหรับตู้เ,เองที่จะเหมือนมาแบบบีบังคับให้เราต้องรับอะไรเงี้ยคะ่ะ mm hmm. ซึ่งเราก็เราก็คิดว่าเราไม่แฮปปี้ก็ คุยกันตั้งแต่เริ่มก่อนดีกว่าก่อน <g år> ที่เราจะแบบทํางานไปแล้วเรามีปัญหาทีหลังมันรู้สึกมันไม่เป็นมื้อชีพเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบตัดปัญหาว่า <g år> โอเคเราคุยกันถ้ามันไม่ไม่ลงตัวมันไม่เข้าใจกัน้นเราก็ไม่ไม่ร่วมง,งานดีกว่าดีกว่าคุดแราเว่าฉากลบที่ว่านั้นแบบเขาหน้าจะหวู่หวางมากจนลิมิตที่เราจะสามารถยอมรับได้ใช่ไหมเราเลยไม่สบายใจที่จะรับคือไม่ได้เห็นบทนะคะต้องบอกตรงๆคือไม่ได้ได้เห็นบทว่าว่าบทมันเป็นยังไงมีแต่การเล่าให้ฟังเฉยๆว่ามันจะเป็นแบบนี้ซึ่ง ตัวเราเองอะทุกครั้งที่เวลาเราทํางานเรารู้สึกว่ามันต้องมีสตอรี่บอร์ดมันต้องมีเรื่องให้เราเห็นความมาที่มาที่ไปตัวบทละครมันต้องเห็นเป็นภาพมันต้องเห็นการพูดคุยกันแบบจริงจังการแค่เล่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเล่าอีกแบบหนึง่งถึงเวาลาถ่ายจะเป็นอีกแบบไหนอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่ได้เคยร่วมงานกัน ไรไเราก็รู้สึกว่าโอเคถ้างั้นเพื่อเพื่อเพื่อความเป็นมือชีตด,ดีกว่าเนอะจะได้ไม่เป็นหากันอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเรายังไม่สะดวกใจที่จะรับแต่ก็ต้องขอบคุณจริง,รงๆค่ะที่แบบนึกถือกุ้มอะไรเงี้ยตอนที่เขาติดต่อแล้วเราถักกับเบื้องข้าวขาวปั้นไปก่อน ก็ได้คุยกันค่ะก็ได้ถามแต่ก่อนก่อนหน้าไม่ได้ถามแต่หลังจากที่เราปฏิเสธไปแล้วเราก็ได้เจอกันกับเ้ยอะไรเงี้ยเราก็เลยได้มีการคุยกันว่าเฮ้ยเรื่องมันเป็นยังไงหรออะไรอย่างเงี้ยคะก็มีการถามเพื่อนค่ะสาเหตุเดียวกันไหมเหรอคะพุ่มว่าเราทั้งสองคนน่ะมีความเป็นนักแสดงที่เวาการมานานนะมีความเป็นมืออาชีพอะไรที่มีการพูดคุยตกลงกันน่ะมันสามารถทําได้ถ้าเรา แฮปปี้ถ้าเราตั้งใจอยากจะทำมันตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยค่ะราว่ามันคืกจะได้เองแต่ว่าคุณก็ไม่ได้อยากรู้สึกว่าไปเป็นตัวแทนโดนเสียบแล้วมาแบบมีปัญหาอะไรอย่างนั้นคือมันเราก็เป็นเพื่อนกันเรารู้จักกันอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็คิดว่ามันก็ให้เขาหาคนที่เหมาะสมที่จะเล่นบทนี้มากกว่าดีกว่าอะไรเงี้ยเสียสียโอกาสเลยะแบบว่าเขาเขามองเห็นว่าเราแบบว่าเล่นได้เขาไ่ต่องกับเรา จริงๆก็เสียดายโอกาสทุกครั้งที่มีเข้ามานะคะทุกๆเรื่องคืออุ้มก็ไม่ได้แบบว่าไม่มีติดต่อเข้ามาเลยคือตอนนี้ต้องบอกว่าก็มีจริงๆแต่ว่าไม่ได้เรื่องมากแต่ด้วยความที่อุ้มเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอะค่ะมันมันต้องใช้เวลาอยู่กับลูกเยอะอุ้มต้องขับรถไปรับไปส่งลูกเองที่โรงเรียนทุกวันต้องเข้าร้านเราเปิดคาเฟ่ด้วยเราทําธุรกิจส่นตัวด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอุ้มจะต้องไปทํางานในวงการที่แบบเต็มตัวร้อยเปอร์เซ็นต์อกลัวเป็นสร้างปัญหาให้เขาอะคือตอนแรกถ้าเราต้องมีแบบ พ่อบอกว่าโอเคพุ่มสามารถถ่ายได้หลัก8ปดโมงเชา้าถึงแค่บ่ายสองนะระยะเวลาการทํางานเราไม่สามารถจะไปบอกเขาขนาดนั้นได้เราไม่ใช่นางเอกเนาะเราเป็นแค่แบบคนเล็กๆน้อยๆอะไรเงีย้ย,ย,ยถ้าเราจะไปยื่นข้อว่าแบบอ,อุ้มไม่ถาม,มาทํางานให้ได้ได้แค่นี้พี่ต้องตามอุ้มอุ้ม,มไม่อุ้มไม่สบายใจอยู่แล้วเงค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้ตัวเองเราว่าเราไม่ได้มีเวลามากพอที่เราจะไปทาตรงนั้นแต่ถามว่าอยากรับเล่นไหมอยากเล่นค่ะยังคิดถึงงานละครยังคิดถึน็บนานหนังอยู่ถ้ามันมีบทที่เหมาะสมมันมีเวลาที่เราสามารถติดตัวไปได้ก็อยากไปเพราะว่าไม่อยากให้ดิ อ่ะเพราะว่าดินี่เขาติ่งเรามากบางทีเราไม่ได้ไปรับเขาสองวันอย่างเงี้ยให้เอางงไปรับเขาก็จะแบบเศร้าอะไรเงี้ยที่เราไม่นอนกับลูกเนี่ยลูกก็จะงงเพราไม่อยากนอนกับพี่เลี้ยงเลยเขาไม่ได้อยู่กับพ่อเข้าใจไหมคะคือถ้าเขามีพ่อพ่อก็ยังนอนกับเขาได้แทนเราได้อะไรเงี้ยคือเราก็ไม่อยากให้อู่ลูกอยู่กับพี่เลี้ยงอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟสำหรับอุ้มอ่ะคือตั้งใจฝ่าฝันให้ลูกเต็มที่ก่อนใช่ค่ะน้องเพิ่งหกขวบเองน้องมาถ้าเกิดน้องสักสิบขวบอะไรเงี้ยเริ่มโตแล้วแต่ก็ ไม่เป็นไรเขาคก็ยังมีมีงานอ่าเมือ่อมีงานพิเซนเตอร์เนาะเราก็ดูแลตัวเองให้สวยให้ดูดีเป็นพิเซนเตอร์แล้วก็ตัวเราเองก็มีตอนนี้มีเทวบลายที่เราจะทําด้วยที่อยากจะตั้งใจทํำในสิ่งทุ่มแบบใฝ่ฝันมานานแบบสร้างเทวบลายอะไรเงี้ยค่ะก็กําลังทําอยู่ค่ะแล้วก็มี<ร>คาเฟ่ที่ทำตอนแบบแบบนี้ทานนิม่วงแม่กระเด็งาฉากปู๋ว่าฉากเลือซีนแบบแบบเนี้ยแบบบูบาเลยเนะี้ยมันจําเป็นฉะนั้นที่ต้องมีในละครเรื่องนึงซีรีส์เรื่องหนึงหนังเรื่องนึง จริง,างาการ <จะ S 2> เป็นจุดตัดจุจมันแสดงมันจาเป็นไหมมันก็ต้องดูเรื่องด้วยอะค่ะว,ว่าเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรถ้ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทางแบบนั้นด้วยความเป็นหนังแนวนั้นมันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์นะในเรื่องของการมีฉากแล้วซีนอะไรเงี้ยทำมนุษย์ ธรรมชาติทุกคนมีเรื่องของเซ็กส์ใช่ไหมคะแต่ว่าการที่จะสื่อออกไปในในโซเชียลสมัยนี้มันก็มีความหลากหลายมากขึ้นมีการเปิดรับมากขึ้นเพราว่ามันสมัยนี้มันไปไกลแล้วค่ะมันไม่ได้ขึ้นยุติว่าจะต้องแบบต้องเป็นมุมกล้องเหมือนสมัยก่อนแล้วนึกออกไหมเออมันป็นเรื่องปกติธรรมดามากซึ่งแบบคนเข้าใจได้ตัวเราเข้าใจว่ามันคือการแสดงอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าเลือกแบบให้เหมาะสมตามความความไหวของแต่ละคนดีกว่านาะว่าใครไหวที่จุดไหนก็ไปจุดนั้นอะไรเงี้ยไม่างเราภาพที่เราพิ่งทน่ผ่านมาท่มีเนี่ยเราเล่าเพิ่มรูป จริงๆน้องยังไม่ได้มารู้ถึงเรื่องบทเซ็กซี่นะคะแต่น้องจะน้องยังไม่ได้เห็นฉากล็ซีที่เคยเล่นแต่น้องอาจจะเห็นมามิส่ชุดว่ายน้ำมามิส่ชุดเซ็กซี่อะไรเงี้ยเขาก็จะถามอะไรเงี้ยเขาก็จะชมก็แบบสวยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเขายังไม่ได้เห็นบทในเรื่องที่แบบเราไปเล่นบทเซ็กซี่อะไรเงี้ยถามถ้าโตขึ้นน่ะเราก็จะคุยกับเขานะคะเราก็จะบอกเขาถ้าเกิดเขาได้เห็นว่าเออเนี่ยมันเป็นเรื่องของการแสดงนะลูกอะไรเงี้ยมันคือการทํางานอะไรเงี้ยค่ะแลวปัจจุบันตัวเราจริงๆเราเป็นแม่ที่แบบ พงจริงอยู่กับลูก่วงข้างแบบบิดชิดอยู่ซ้ำแม่ไฟได้แบบเปิดอะไรมาเลยด้วากันเราไม่ได้มีค่ะเราลัวมากับคลิปที่จะออกมาก็หลังจากนี้ถ้าน้องเห็นน้องอาจจะรู้สึกกลัวไหมไม่ไม่ได้กลัวนะคะเพราะว่าตั้งแต่ทํางานวงการมาแรกๆอ่ะก็อยู่ในสายตาของพ่อแม่ตลอดพ่อคุณแม่รับรู้ไปกองถ่ายด้วยตลอดเขาก็จะรู้ว่านี่คือการแสดงเราเป็นเด็กนักแสดงเนาะเด็กวสบอลเนี้ย เราก็จะรู้ว่ามันคือการทํางานเพราะฉะนั้น <c oughs> ก่อนที่จะรับงานนั้นตั้งแต่สมัยบอดอ่ะคิดอยู่แล้วอนาคตจะจะมีลูกอนาคตจะต้องมีครอบครัวอุ้มคิดอยู่แล้วว่าอุ้มจะทําอะไรคืออุ้มก็ไม่เคยแบบมะถอดจริงหรือว่าแบบ วลเล็ตซินดูเดือนแล้วมันจะมีลิมิตในประมาณหกทุ่มอยู่แล้วเนี่ยค่ะก็คือสามารถอธิบายบอกลูกได้เผื่อวันนึงโตขึ้นเขาอาจจะเป็นนักแสดงของเราก็ได้เพราะเขาก็มีแววตอนนี้เขาก็ฉายแววความเป็นดารามากอะไรเงี้ยวันหนึ่งเขาอาจจะเดินทางสายเซ็กซี่หรือเดินทางสายแบบสาุาหรือจะเป็นนักรลออเนี่ยอุ้มก็ยินดีสนับสนุนเขาเพียงแต่แค่ว่าเราต้องคุยกันบอกกันนะลูกอะไรเงี้ยแม่ไปแอบทำอเขาเซ็กซี่ตามรอยเราไหมคะตอนนี้เขาเริ่มนะเขาเริ่มมีแบบเอากางเกงเข้าก้น<อ> <laughs> เดินแบบเบอออะไรอย่างงี้นางมีนางเริ่มมีนางก็แบบแบบนี้ดิกเซ็กซี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเปิดเอวลอยอย่างเงี้ยเริ่มมีแล้วแลเชื่อแม่แรงเชื่อแม่แรงอยู่นะอเออจะชอบแทนเป็นนักร้องเป็นดาราร้องเพลง,งเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ลูกจะมาใส่เซ็กซี่เราโอเคไหมความเป็นแม่เราโอเคนะคะแต่ต้องอย่ใงนรงอีกที่มันน่ารักเหมาะสมกับไวเ <c oughs> นี่ยเอามไหมคะ <c oughs> ค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามวัยดีกว่าลูกการควบคุมสื่อในยุคนนี้เนาะกับสื่อมันเข้าถึงกันเร็วเลยเร็วมากควบคุมยังไง ต้องนั่งดูกับเขาค่ะ<ม>คือบางทีเราอาจจะต้องนั่งแล้วก็ใช้เวลาดูกับเขาเพราะอย่างดิสนีย์ไม่ดูการ์ตูนนะคะไม่ดูที่เป็นเด็กนางดูอะไรที่เป็นแบบยูทูบเบอร์ตลกเออน่งดูอะไรแบบเป็นแบบเด็กโตอะไรเงี้ยค่ะอยู่ดีวันนี้คือนี้มาเป็นมวยปั้ม<อ>เออมาใส่ชุดมวยปั้มทาปากดำทำทา่าแบบ ทุ่นศักได้ยังไงเนี่ยคือนางก็ดู YouTube อ,อะไรเงี้ยคือแต่เราก็ต้องนั่งดูกับเขาเราต้องคอยแบบบอกเขาเขะว่าอันนี้การแสดงนะลูกเราจะมามวยป้าจริงไม่ได้นะชีวิตจริง,รงนึกออกไหมคะต้องต้องอธิบายเขาฟังว่าอันนี้มันคือการแสดงนี่คือการแบบทํางานนะมันคือการโชว์ที่ที่ลูกเห็นในทีวีในในยูทูบอะไรเงี้ยค่ะต้องใช้เวลาเยอะมากถึงได้บอกว่าบางทีการมีลูกอ่ะมันไม่ใช่แค่เลี้ยงไปวันๆะมันต้องเลี้ยงด้วยหัวใจจริงที่เราจะทําให้เด็กคนหนึ่งเขาอบอุ่นและมีความสุขเพราะว่าทุกไม่เขารู้สึกขาก็แแบบบบบมีน้อยาง ทำไมวันพ่อวันแม่พ่อไหม่มาทำไมไม่ได้อยู่ด้วยกันทำไมต่างประเทศไม่เคยไปเที่ยวแฟมิลี่ทริปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องพยายามให้เวลากับเขาตรงนั้นเลยเาะเขาขาดและใจเราไปไเราก็เราก็แซดนิดนึงนะบางทีเราก็มีน้ำตาตกเลยนะบางทีเวลาที่ลูกขามอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวะแต่ว่าอย่างที่บอกคือพยายามไม่ให้เขาขาดถึงแม้ว่าเราอาจจะต้องพลาดการทํางานพลาดโอกาสดีๆอะไรไปหลายๆอย่างในชีวิตแต่รู้สึกว่าสิ่งที่ไม่อยากพลาดเลยคือลูก ทุก,ทกโมเมนต,ต์ของลูกที่เขาเริ่มตตตกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราไม่อยากพลาดต,ตรงนั้นเลยแล้วเราก็เรากลัวว่าแบบถ้าเขาไม่แข็งแรงพอวันหนึ่งเขาอาจจะไปเจออะไรที่มันกระทบจิตใจเขาแล้วเขาอาจจะไปจุดนั้นเลยก็ได้อย่ากตอนเขาถามพอ่อแล้วกันกเราควรจะบอกคือเม้่มาบอกบอกับดิสนีย์ตั้งแต่พอเขาเริ่มรู้เรื่องเลยใช่ไหมคะตอนแรกที่บอกว่าบ้านพังอะไรไปแล้วแต่วันหลังเขาโตคือโตขึ้นเนี่ยเขารู้แล้วเขาบอกดิดรู้แล้วคำว่าบ้านพังของมามีคือแบบป๊อบ้ากับัมามีเลิกกัน ไม่ใช่ว่าบ้านพังยที่มันบันีบอกหลอกอะไรอย่างเงี้ยมันคือการเลิกกันใช่ไหมไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยค่ยะ,ะซึ่งเขาอ่ะก็ค่อยๆรับได้เพราะว่าเราค่อยๆให้เขาได้สมับเข้าไปแล้วเราก็ใช้ความรักจากทั้งสองฝ่ายคือรุ้มไปน่าจะแบ่งกันว่าเปิดเทอมอยู่รุ้มร้อยเปอร์เซ็นต์ปิดเทอมพ่อไปแบ่งกันไปเลยปิดเทอมก็เธอไปสักสองอาทิตย์แล้ที่เหลืออยู่อุ้มอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าบางทีแบบเธอต้องมาทำงานต่างจังหวัด มีไปชิปไปต่างประเทศบ้างอะไรเงี้ยเราก็ให้พ่อเขาไปอยู่ับทุกที่กรุงเทพอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องสลับกันเพื่อให้เขารู้สึกไม่ขัดจริงๆกับควรู้จะกมีปัญหาไหมว่าเดี๋ยวไปดรือไมเขาไม่มีปัญหาเขาบอกว่าดิดดีจังดิดมีบ้านสองที่ที่เป็นคนเชียงใหม่ด้วยที่เป็นคนกรุงเทพด้วยอะไรเงี้ยค่ะเขาเราก็พยายามใส่ในสิ่งที่มันแบบมีทั้งความเป็นจริงด้วยรู้ไหมคะเราต้องพูดความจริงกับลูกเด็กสมัยี้ยฉลาบมากห mm hmm. ลอกไม่ได้ แล้วหลังจากนี huh. um, ้ก mm ็อุ้มเวอร์ชันซซี่เวอร์ชันเดิมก็จะไม่เห็นแล้วใช่ไหมก็น้อยลงนะก็น้อยลงค่ะแต่ก็อาจจะมีแบบนานๆทีผมมาบ้างให้แบบกะชุ่มกะชงหัวใจเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราดูแลตัวเองมาดีขนาดนี้บางทีมันก็ต้องมีโชว์กันบ้างก็ต้องมีบ้างไม่ได้หายไปเลยค่ะไอ้ก็ต้องดึงลงนิดนึงก็อยากเห็นว่าบอดี้มันได้เราก็แบบแหม่สี่สิบกว่าแล้วดูแลตัวเองมาขนาดนี้ก็ต้องมีบ้างจะมีโอกาสไหมบบว่า ต่ที่าอรที่ผ่านมาจะมีโอกาสไหมล่ะคะไปทำอไรนะจะกลับมาแบบว่าทวงบรลังทวงบลังสักครั้งหนึ่งมีไหมอ่ะไม่แน่นะอก็ไม่แน่ก็ไม่แน่ค่ะถ้าถ้าถึงวันหนึ่งทีุ่่มแบบอายุเยอะกว่านี้แล้วยังสวยได้แบบ จุดเนี้ยก็ร yes> ู้สึกว่ามันก็ไม่แปลกนะถ้าเกิดเราจะแบบยื้ขึ้นมาเป็นอินสปิเรชันให้คนอื่นอะไรเงี้ยมาตอนนี้มก็ค่อนข้างจะเป็นอินสปิเรชันให้สาวสาววัยสี่สิบวัยสามสิบวัยแบบที่อายุเยอะแบบเนี้ยค่ะว่าทำยังไงดูแลตัวเองยังถึงได้แบบเออยังดูดีอยู่แบบนี้อะไรเงี้ยโอเคเนาะขอบคุณมากขอบคุณมากพี่จันนี่รูเบาตรงกันจ้า